สาวออกรถใหม่ค่ะจากเต็นท์รถไม่ถึง สิบห้า นาที ไฟไหม้รถซะแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางบอนค่ะได้รับแจ้งเหตุเกิดเหตุเพลิงไหม้รถยนต์จุดเกิดเหตุเนี่ยฝั่งตรงข้ามปากซอยเอกชัย เก้าสิบแปด ค่ะจึงเดินทางไปตรวจสอบนะคะพร้อมด้วยอาสาสมัครจุดเกิดเหตุเนี่ยพบรถยนต์ เอส ยู วี สีบรอนทองหมายเลขทะเบียนชกชททหาร แปดเก้าห้าสี่ กรุงเทพมหานครค่ะจอดอยู่ขอบทางเลนซ้ายสุดพบกลุ่มควันและแสงเพลิงจำนวนมากค่ะเกิดขึ้นบริเวณห้องเครื่องยนต์อาสาสมัครพร้อมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและอาสาสมัครจึงรีบจัดวางสายฉีดน้ำดับเพลิงเข้าระงับเหตุใช้เวลาแค่ สิบ นาทีค่ะจึงระงับเหตุเอาไว้ได้นะคะไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะจากการสอบถามเจ้าของรถชื่อนางสาววราพรปราพานค่ะอายุ ห้าสิบ ปีบอกเล่าว่าตนเองเนี่ยเพิ่งจะซื้อรถออกมาจากเต็นท์รถมือสองแถวย่านกัลปพฤกษ์ได้ไม่ถึง สิบห้า นาทีค่ะพอขับออกไปนะคะก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากห้องเครื่องยนต์จึงได้มีการโทรศัพท์ไปบอกเล่าอาการของรถยนต์คันที่ตนเองเนี่ยเพิ่งจะถอยออกมานะคะแล้วทางเต็นท์รถเนี่ยก็บอกให้ตนเนี่ยขับกลับไปเพื่อตรวจเช็คอาการแต่พอตนเองเนี่ยขับรถมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดค่ะดังตุ้มออกมาแล้วก็ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วเลยค่ะเบื้องต้นนะคะทางเจ้าของรถเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรต้องรอให้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบรถยนต์คันดังกล่าวอีกครั้งค่ะแล้วทางด้านของตนเองเนี่ยก็จะขอคำชี้แจงจากเต็นท์รถคันดังกล่าวอีกด้วยส่วนกรณีดังกล่าวนะคะต้องรอผลสรุปจากเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะและทางเจ้าหน้าที่บริษัทประกันภัยเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดถึงจะสรุปสาเหตุที่แท้จริงได้และประเมินความเสียหายต่อไปค่ะ